สวัสดีครับอยู่กับรายการมอร์กันนานุ้ยเกม Payday 2กับ ผมรายก็น่าละ เอามาเล่นผมมาเล่น cover ใส่แว่นดำนะครับ เพื่อนผมไทเซอร์เป็นหน้ากากเสือคิวฐานแบงค์ ไฮ โปรจ็อบ
โอจ็อบ
เดดวิช เดดวิชนะครับ เน้นว่าพวกเราจะมา stealth กัน แต่ไม่รู้จะล่มหรือเปล่าก็ดูนะครับ ลุยเลยก็ได้ครับเบฟ
ไป
ก็อาวุธผมใช้เป็น Mauser C96 แต่ในนี้มันเรียกว่า
อีแพนนิ่ง
Boomstick Pistol ปืนพกด้ามไม้กวาด Queen Ward ปืนของ โคลเวอร์
เปิดห้องเก็บดูด้วยอาจารย์ห้องเก็บอ่ะเฮ้ย
ใส่สูท ECM Jammer
เปิดห้องเก็บดูเลย
อาวุธประชิดผมใช้เงินฟาดหัวนะครับ ส่วนของเบฟ
เดี๋ยวขอ pre-planning แป๊บหนึ่ง
รูท อืม
กูใช้อะไรบ้างวะ ตอนนี้กูใช้ไอ้เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน
อ่าฮะพกคู่เหรอ
กูใช้ไอ้เบต้าคู่กับกูเบอร์คูดอะไอ้อะไรนะ ไม่ใช่เหรอวะลืม PPK ไง
อือฮึ เอาเหอะเกือบ alert เกือบเกิน35ได้อยู่แหละ พร้อมแล้วล่ะ
เดี๋ยวขอ pre-planning ก่อน
พี่แพนคืออะไรอ่ะ
เนี่ย
This heist will need thorough planning.
มีโอ้โหทำไมกว้างอย่างวะ ด่านนี้ยากไหมเนี่ย
มันก็ไม่ค่อยยาก หรอกแต่มันยังไงอะ
Planning is one thing. Execution is another. Time
นี่ไป
to execute.
พร้อมไหม
พอแล้วล่ะ
Allow me to quote Columbine. There are no secrets. Let's put this boat in the water.
ใส่หน้ากากเลยเหรอ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขอนี่ก่อน มีกล้องอยู่ตรงนี้ ขอเช็คก่อน
กล้องอยู่ตรงไหนนะ
แป๊บนึง
เรามีกุญแจอะไรวะ
กุญแจวอลไงมันอัปเดตใหม่ ตอนแรกไม่มีนะถ้าไม่ผิด
จำได้อยู่เคยเล่นแล้วมันไม่มีอ่ะ ก็ถ้าในคลิปมีเสียงเงาผมก็ขออภัยครับว่ามาเล่นเกมกับเพื่อนมาแล้วก็พูดเสียงดังโคตรๆเลยครับบอกเลย
หายแป๊บนึง ห้องไอ้นั้นอยู่ไหนวะ
แก้ไปไหนวะ
เฮ้ยเอ็งมีกำลังแล้ว
ต่อเพจเจอร์ไปเลย
Reached into my pocket and hit the radio button by accident.
ให้ ใส่ นะ ให้ใส่แว่นเลยปะ
It won't happen again.
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวกูต้องเอ้ย เอ็งเข้าไปในไอ้เนี่ย เดี๋ยวขอดูหน่อยหน่อย เอ้ยนี่ไงนี่ไง มาเปิดใส่กล้องแล้วก็ ECM เปิดให้กูหน่อย
โอเค Preparing Mark ใส่แว่นตา อันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
ที่จริงไม่ต้องกูได้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วได้ละกูได้เองละ
เกือบ
เสือกเจอนี่พอดี
อุ้ย
ไม่ตรง
ต่อเพจเจอร์เลยเดี๋ยวดูกล้องให้
จิ้มแม่งเลย
I don't know what happened. Probably just old batteries in this.
เหลือกี่ตัว
ยามเหรอ
กาดเหลือกี่ตัว
กาดข้างในมีหนึ่ง สองเอ้ยก็ตัวเดียวนี่หว่าหนึ่งสอง
มีสองตัวใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะเยอะอยู่อ่ะเอ้ย ที่กาดคือตัวสีแดงๆใช่ไหม
เห็น เห็นสอง เออเห็นสองตัวตอนเนี้ย
เห็นสองเอง
จะได้เตรียมตัวถูก
หนึ่งสองมันมีสองไง
เดี๋ยวรออย่าเพิ่งเข้าไปเดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อน
รออะไรอ่ะ
รอมันเข้ามาดีกว่า
มาแล้วมาแล้ว อาเจกมาแล้ว เจกไม่ไปดูกับเดือนเหรอ
ก็คือ Assassin's Creed
ไม่มีอะไรทำอ่ะ
กระโดดรถเล่น
ไม่แล้วเจกไม่ไปดูฟุตบอล
มันคืออะไรวะ
ถ้าเก็บอย่างไอ้ที่เก็บแล้วพอถ้าเกิดเก็บได้ครบเซตแหละมันจะได้ มอดไว้แต่งปืน
อ๋อเออแล้วแกนั่นมะแกหาด่านเอ็กมาเจอยัง
ต้องรอพึ่งบุญขี้เกียจซื้อ
ไอ้ด่านเอ็กมาแกหาเจอยัง
มันออกไม่อยู่ อย่างเลย มาเล่นของเหรอ
จบจากนี้นะ อยากได้หน้ากากเอ็กมาอะ มัน alert ป่ะเมื่อกี้
ไม่เออไม่ alert
ECM กูมีอันเดียวเองนะกูยังไม่ได้อัพกูยังไม่ได้อัพสองอัน
ดี มาเลย
Guard.
โคตรเพียว <laughs> อยู่ได้แน่นอนบวกอะ
ตายอย่างเดียวไม่ต้องห่วง Ghost เพียวอ่ะถ้าเล่น stealth อ่ะรอดนะแต่ถ้าไปบุกเดี่ยวอ่ะตายแน่นอนบอกเลย แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าถึง Ghost มันวิ่งเร็วแต่ใส่เกราะก็วิ่งเร็วก็วิ่งเร็วกว่าทั่วไปถ้าไม่ได้เล่น Enforcer ก็ อ่ะนะก็เดี๋ยวค่อยอัพกูเอ้ย
แต่ endurance มันน้อยไง
ฮะ
ถ้าเกิดยังไม่ได้อัพ endurance นะแม่งน้อย
ก็เดี๋ยวพอได้ตังมาก็ไป
โอ้ยเหี้ย
อัพตัว Endurance ก่อน อัพ Endurance ของ Mastermind ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปอัพ ECM สี่อัน
ชิบหายกาแม่งหนักหลอกกูเลย
เก็บเลยปะล่ะ
อย่าตรงนั้นเห็นแน่นอน
ไม่อยากรู้ว่ามันเปิดปิดเลเซอร์ที่ปืนยังไงอะ
ต้องใส่มอสก่อน
ใส่แล้วใส่แล้ว
กด Q
คิวเหรอ
Q
เย้
เปลี่ยนสีไม่ได้นะจ๊ะ
ถ้าเกิดทำงี้แล้วยามเห็นนะ
แม่งอยากจะเปลี่ยนสีซะหน่อย คนอื่นมันไม่สนใจ
จริงดิ
เฮ้ยใครมาวะ จริงจริง ถ้าเกิดไม่เห็นตัวเราอะเห็นแค่เลเซอร์อะไม่สนใจเลย
แม่งโง่มากบอกเลย เลเซอร์มีแบตเตอรี่ปะ
ไม่มี
เปิดแม่ง
เลเซอร์ตลอดชีพ
เปิดแม่งตลอดชีพ
กาดอยู่ไหนหมดวะนี่ไงหนึ่งคน อีกคนไง อีกคนอยู่ไหนวะ
ข้างในโล่งเลยอะทำไมวะแปลกว่ะ
อีกคนหนึ่งหายไปไหนวะ
อยากเล่นลูปกล้องวงจรปิดอะ
มีคนนั่งอยู่ตรงนั้นปะ
ตรงไหนตรงไหน
แล้วไม่ได้กล้องเหรอมาดิ
ฮะ
จะใช้กล้องเหรอ
อยากเล่นลูปอุ้ย ข้างบนไม่มีใช่ไหม
รูปเหรอ
เฮ้ย มีคนเห็นเหรอข้างล่างอะ
ไม่มีกระจกอยู่ไง ลงมาดีกว่า
Look out, guard.
ไปใช้วิธีนั้นดีป่าวะ
ยังไง
ถ้าเกิดอยู่ฝั่งนี้มานี่หน่อยมานี่หน่อย
Camera.
มันคืออะไรอะ
ส่วนตรงนี้ยังไม่เปิด
Don't get caught on tape.
นี่
Watch the camera.
พร้อมมา
ยังไง
บูมพร้อมมา
ทำอะไรบอกก่อน
เดี๋ยวก็ต้องฆ่าไอ้คนที่อยู่ในห้องเคาน์เตอร์ตรงเนี้ยเพราะมันจะมี panic button อยู่คือกดแล้วไม่ว่าจะ ECM หรืออะไรมันดังเลย
Camera.
เดี๋ยวเราต้องฆ่ามันก่อน แต่อย่าเพิ่งเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวให้สัญญา
เฮ้ย
โอเคเข้าเลย
แล้วมึงเดี๋ยวกูต่อเพจเจอร์ก่อน
เดี๋ยวกูไอ้นี่เอง
Sorry. Was scratching an itch.
แกไปคุมคนเลยเดี๋ยวกูต่อเพจเจอร์เอง
ไม่ทัน การอีกคนนึงอยู่ไหนวะ ชิบหายละ
เฮ้ย
Bite your tongue, hero.
อย่า ช่างแม่งละบุกเลย
บุก เดวิด เดี๋ยวรอดู
Thermal drill อยู่ไหนวะ
จะไหวเปล่าวะ เดวิดแม่งสุดยอดเลยนะ
มาเร็ว
ไอ้ปุ่มบ้าไอ้ตัดเองมาตรงนี้
ไม่มันบอกว่าคนโทรไป
ไม่เนี่ยปุ่มเนี้ยเห็นป่ะมันกดเมื่อกี้ ปุ่ม panic เนี่ย สีแดงอ่ะ
นี่
แม่งไม่ทัน ไอ้คนนี้แม่งยิงแม่งเลยสัตว์เลยสัตว์เสือกกด
โอ
ดูจากส้ภาพไม่น่าจะผ่านอยู่แล้วยิงทิ้งเลย
หลายนาทีว่ะ ชีเป่งแล้วคอปมาแล้ว หงุดหงิด คอปมาแล้วเหรอ
เมื่อกี้เกือบสำเร็จแล้วแม่งปุ่มเดียวไม่ทัน
<laughs> อย่าเพิ่ง restart นะรอดูก่อนเผื่ออาจจะทัน อาจจะรอด ก็เป็นได้
ไม่ไหวเดวิดอะแต่อยากลองก็รู้
เฮ้ย
เขียนนั้นเดียวเกือบตาย
เฮ้ย โอ้โห ตลกแล้วตำรวจโดนยิงไม่ตาย
บอกแล้ว ดูอะเลื่อนรถอะโคตรเยอะอะ
ตลกแล้วเฮ้ย ตลกแล้วเฮ้ย ตำรวจอยู่ไหน แปะ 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 อุ๊ย เอื้อ ล่วง ไม่ต้องช่วยแล้ว ปล่อยตายงี้แหละ
ไปโดดตึกแล้วเดี๋ยวมา
ฮะ
ไปโดดตึกแล้วเดี๋ยวมา
กูโดนตึกไม่ตายไงปัญหา
โอกาสทหารยิงหนึ่งนัดสองนัดก็ตายหาแล้ว
คลิปนี้ก็เฟลนะครับ เฟล เฟลมากอะบอกเลย เฟลโคตรๆอะ
สวัสดี เอ ทีม
ลาก่อน อ้าว ไม่ตายอีก ตายแล้ว เย้ คลิปนี้ก็เฟลไปนะครับ
เฮ้ยดาวรัสจะช่วย ดาวรัส
ก็เฟลมากนะครับเฟลเฟล
ช่วยกูทำไม
เฟลโคตรก็จบคลิปแห่งความเฟลเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ
อ๋อไม่ช่วยกูละ อ้าว